นะครับเป็นเรื่องธรรมดานะกีฬา ตรงนี้สองนะครับ สามคนแรกของทั้งสองทีมนะครับ เอ้ยจะยิงจุดแรกนะครับที่เหลือหลังจากนั้นจะยิงจุดที่สองนะครับ ที่สองนะครับ
น้ำหวานได้แต้ม 3
จริงจุดสองสำหรับนักกีฬาพวกนี้มันก็ไม่ได้ไกล ขยับออกมา ขยับออกมาสัก2 เมตรกว่าๆเกือบ3 เมตรนะครับ
ตีระเบิดบีได้แต้ม
ก็จะดวลกันอยู่ใน6 คนนะครับวนกันกลับไปกลับมานะครับ นี่น่าจะคนที่5แล้วนะครับต่อไปน่าจะเป็นคนที่ 6แล้ว
ตีระเบิดบีได้แต้ม 7ตีระเบิดบีได้แต้ม
นะครับช่วยขยับรถให้หน่อยนะครับทั้งสองคันนะครับกอไก่บอใบไม้5627กับบอใบไม้นอหนู7205นะครับ
7
ขยับรถให้หน่อยนะครับรถที่ท่านจอดซ้อน
น้ำหวานได้แต้ม ตีระเบิดบีได้แต้ม 8น้ำหวานได้แต้ม
ก่อนครับตรงนี้ เซฟได้ก็ต้องมายิงได้ครับ
ตีระเบิดบีได้แต้ม
สำคัญอีกแล้วครับ รอบแปดรอบรองทีไรนะครับปักปอนเนี่ยโอ้จุดโทษนะครับมันไม่เข้าใครออกใครนะครับเป็นเรื่องธรรมดานักกีฬาเขาจะ นักกีฬาเขาจะเอามา
น้ำหวานได้แต้ม
ครับเป็นเต็งหนึ่งของรายการละนะครับ
นักกีฬาพร้อม
เต็งสองของรายการอย่างปักปอนก็ไปแล้วนะครับ
11 9
ตกรอบแปดไปอีกหนึ่งทีม
น้ำหวานได้แต้ม
กอไก่บอใบไม้ 5627 101นะครับ
12 9
ขอความร่วมมือหน่อยนะครับขอความร่วมมือหน่อยนะครับรถที่ท่านจอดปิดทางจอดซ้อนคันไว้นะครับจะออกไปทำธุระด่วนนะครับจะออกไปทำธุระด่วนหน่อยนะครับกอไก่บอใบไม้5627 101นะครับ รถกระบะโตโยต้าวีโก้สีดำนะครับ โก้สีดำนะครับครับสีดำครับคู่ที่สองของรอบ8ทีม
ตีระเบิดบีได้แต้ม
สีเหลืองนะครับจะเป็นกันจะเป็นค้าข้าวเอ็กกับกลุ่มไม้แดงนะเมื่อวานนี้ล้มทีมเต็งอย่างตลอยอดสุวรรณมานะครับด้วยจุดโทษนะครับ วันนี้มาดู ครับตามข้อมูลที่เรามาครับเป็นตำรวจตชดแล้วกลับมาอยู่บ้านแล้วก็มาเล่นฟุตบอลเดินสายสี่ท่านเล่นฟุตบอลกองทัพ เล่นฟุตบอลกองทัพเล่นฟุตบอลระดับสโมสรมามาเล่นสี่
น้ำหวานได้แต้ม อี
พอทำก็สูงเรา
ขนาดยืนยืนจ่อยใจแท่งเหรียญสบาย
โอ้วะเหยียดแน่
ตรงนี้ ตรงนี้
ตีระเบิดปีได้แต้ม18
ไม่ได้มองว่าโดนอะไรนะครับ
ผมเดินสายอยู่ไอ้อยู่บนเลย
น้ำหวานได้แต้ม15ตีระเบิดปีได้
ยักษ์มันชื่ออะไรนะ
16 19
ตัวยักษ์นี่ ไม่ค่อยเรียกชื่อจริงกันนะครับ
ตีระเบิดปีได้แต้ม
นะครับแล้วก็จะโรเบิร์ตวิ่งพันมาสวยครับจังหวะนี้นะประตู
17 19
ป้ายืนบุก
ผู้ได้เขาหรอก
ตัวยักษ์ครับพุ่งยาวๆมาก็ไม่ดี
17 เกม